กับเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมนายแพทย์เปรมศักดิ์ เพียยุระ สมาชิกวุฒิสภา กลุ่มอาชีพสาธารณสุข จากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ท่านประธานครับวันนี้ ต้องถือว่าเป็นโอกาสดี ที่พวกเราได้มีโอกาสได้พิจารณา เรื่องสำคัญ ก็คือเรื่องกองทุนหมุนเวียน ซึ่งเรามักจะได้ยิน ได้ฟัง ไม่ว่าจะในการประชุมระดับชาติ หรือการประชุมระดับจังหวัด หรือแม้กระทั่งในการประชุมกรรมาธิการของเรา และกองทุนหมุนเวียนที่เราได้พูดกันวันนี้ เป็นกองทุนหมุนเวียน ในปีงบประมาณ 2566 ซึ่งผมเองจะขอวิจารณ์ ตามเนื้อผ้า เพราะ จากพระราชบัญญัติการบริหารทุนหมุนเวียน 2558 นั้น ได้ให้กรมบัญชีกลาง มีหน้าที่ในการประเมินผลการดำเนินงานกองทุนต่างๆ โดยเน้นหนักอยู่ ในด้านการเงิน การปฏิบัติการ การตอบสนองต่อผู้มีส่วนได้เสีย การบริหารจัดการทุนหมุนเวียน การปฏิบัติงานของคณะกรรมการบริหาร ผู้บริหารทุนหมุนเวียน พนักงานและลูกจ้าง และด้านอื่นๆตามที่คณะกรรมการกำหนด ทั้งนี้มาจากการที่บริหารจัดการโดยภาพรวม โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานกรรมการนโยบายการบริหาร ทุนหมุนเวียน จริงๆแล้วอันนี้เกี่ยวข้องกับ ความเป็นอยู่ของประชาชนโดยตรง เพราะมีกองทุนหมุนเวียนทุกกระทรวง และมีการประเมินอยู่ในสองกลุ่ม ก็คือกลุ่มที่ผ่าน และกลุ่มที่ต้องปรับปรุง ผมจะขออนุญาตได้อภิปรายในสองกลุ่ม เพียงกลุ่มละหนึ่งกองทุน กองทุนที่ผ่าน คือกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ท่านประธานครับผลที่เราได้ฟังได้ชม เป็นตัวหนังสือเป็นแผนผังเป็น PowerPoint ใดๆก็ตาม จะไม่เท่าผลที่เราประเมิน จากการที่เราลงพื้นที่ไปสัมผัสพี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลประโยชน์จากกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ท่านประธานคงจำได้นะครับว่ากองทุนนี้ กำเนิดขึ้นมา ตั้งแต่นโยบาย 30 บาทรักษาทุกโรค และก็ได้มีการจัดระบบการสาธารณสุขของประเทศในระบบใหม่ โดยให้มีค่าใช้จ่ายรายหัว อยู่ที่สปสช. และก็การบริหารบุคลากรส่วนหนึ่งก็ยังอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข นะครับจึงมีความพยายามของบุคลากรด้านสาธารณสุขจำนวนหนึ่งว่าจะทำอย่างไรให้กองทุนนี้ ส่งผลสำคัญก็คือให้เกิด การเข้าถึงกองทุนที่เป็นระบบครบวงจร ท่านประธาน walk in เข้าไปในโรงพยาบาล ท่านประธานจะได้เห็นการบริการขั้นแรกก็คือเช็คสิทธิ์เสียก่อน เช็คสิทธิ์ของคนไข้ว่าอยู่ในหลักของสปสช.อยู่ในกองทุนประกันสังคม หรืออยู่ในกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ ถ้าแยกไปเป็นกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ นั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีสิทธิ์ในกองทุนนี้ ซึ่งปี 2566 นั้น มีผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากกองทุนนี้ 46 ล้าน 93 ล้าน 46.93 ล้านคน คิดเป็นร้อยละ 70.15 ของประชากรทั้งหมด ทั้งเป็นบริการผู้ป่วยนอกผู้ป่วยใน และการส่งต่อผู้ป่วยทั้งหลาย ปรากฏว่าความพึงพอใจของประชาชนเนี่ย ผมดูตามที่กรมบัญชีกลางประเมินมาสูงมากครับคือ 98.69% ความพึงพอใจขององค์กรภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง คิดเป็น 97.84% ความพึงพอใจของหน่วยบริการก็คือเรื่องของสถานพยาบาลร้อยละ 91.27 ท่านประธานครับแต่ถ้าเราลงไปลึกๆถึงประชาชน ผลการประเมินโดยไม่ได้เป็นหลักของตัวเลข จะพบว่าประชาชนพึงพอใจในระดับสูงแต่ไม่ขนาดนี้ ยังมีจุดที่จะต้องคิดคำนึงอีกจำนวนไม่น้อย เพราะปี 2566 ท่านประธานครับเพิ่งผ่านวิกฤตการณ์โควิดนะครับโรคอุบัติใหม่ ในช่วงนั้นเกิดวิกฤตการณ์ทั้งการบริหารผู้ป่วยนอกผู้ป่วยใน รวมทั้งการส่งต่อผู้ป่วยเป็นจำนวนมาก ผมเองตอนนั้นไม่ได้ทำการเมืองเพราะว่าผมไปทำการแพทย์อยู่ที่คลินิกชุมชนอบอุ่นแถวรังสิตท่านประธานครับ ถามว่าความพึงพอใจของประชาชนต่อสปสช.ในเรื่องนี้ ถือว่าสูงไหมครับก็ถือว่าสูงแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะสูงขนาดนี้เพราะฉะนั้นการประเมินผลเนี่ยผมอยากจะให้นอกจากประเมินตามที่ท่านประเมินมาแล้วให้ประเมินจากรากหญ้าขึ้นมาว่ามันน่าจะมีจุดใดที่เป็นข้อบกพร่อง ธรรมดาครับท่านประธานครับเวลาเราดูเอกสารราชการ เรามักจะดูด้วยความรู้สึกที่ชื่นชม แล้วก็ยกยอกันเอามาพิปรายก็ผ่านๆกันไปแต่ผมอยากให้ประเมินดูจากผู้รับบริการว่าปัจจุบันประชาชนที่ยากจนได้รับบริการจากกองทุนนี้ มีจุดใดที่บกพร่องผิดพลาดจำเป็นต้องแก้ไขปรับปรุงทั้งจากระเบียบการปฏิบัติหรือต่อบุคลากรที่อยู่ในองค์กรเหล่านี้ท่านประธานครับภาระค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพเช่นวันนี้เราคงจะเห็นข่าวว่ามีแรงงานต่างด้าวมาใช้สิทธิ์กับเรากระทบ2สปสช.หรือไม่ ในส่วนที่เป็นยูกยาเวชภัณฑ์ได้รับบริการในระดับมาตรฐานหรือไม่มียาที่ตรงกับที่ชาวบ้านเจ็บป่วยหรือไม่เพราะว่าอันนี้คือแนวโน้มของการใช้ยาที่มีคุณภาพของคนไทยในยุคปัจจุบันท่านประธานครับถ้าหากว่าผลการประเมินของสปสช.ดี คนคงไม่ไหลไปโรงพยาบาลเอกชนมากขนาดนี้ครับนี่ท่านประธานคงเห็นนะครับไปคลินิกเอกชนเอ่ยไปโรงพยาบาลเอกชนเอ่ยเพราะอะไรครับเพราะไปโรงพยาบาลภาครัฐแล้วไม่พึงพอใจในการบริการเพราะฉะนั้นอันนี้ผมขอ อภิปรายเพื่อเป็นข้อสังเกตไว้นะครับ อีกกองทุนหนึ่งซึ่งอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าต้องปรับปรุงนะครับต้องปรับปรุงก็คือสำนักงาน กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง แต่ก่อนก็เกิดขึ้นเพราะการเมืองครับท่านประธานครับจำได้ไหมครับนโยบายกองทุนหมู่บ้านแห่งชาติ หมู่บ้านละล้าน แล้วก็มีการทำกันเรื่อยมาเรื่อยมา มีการปรับมาเป็นขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่คือ SML มีสมัยหนึ่งท่านประธานครับ มีโครงการหนึ่งขึ้นมาจากนโยบายคือโครงการโคล้านตัว ท่านประธานครับโคล้านตัวมีนโยบายว่าจะเอาเงินตรงนี้ครับ 5,000 ล้าน ไปให้ประชาชนได้ยืมเลี้ยงวัว ปรากฏว่าได้ทำไป ใช้เงินเพียงไม่ถึง1ล้านบาท 1,000 ล้านบาทท่านประธานครับก็ต้องหยุดโครงการเพราะจากการประเมินไปแล้วประชาชนเข้าไม่ถึงขั้นตอนที่จะเข้าถึงกองทุนนี้ ซึ่งไม่ใช่เพราะเรื่องการคัดเลือกเกษตรกรที่มีปัญหานะครับเรื่องขั้นตอน เรื่องของการอนุมัติล่าช้าหรือแม้กระทั่งการคัดเลือกพันธุ์วัวเข้าไปร่วมโครงการจึงทำให้โครงการนี้ไม่สามารถฟื้นฟูเกษตรกรได้อย่างที่คาดหวัง อย่างนี้ครับ ท่านผู้อำนวยการกองทุนหมุนเวียนก็ดีทางกรมบัญชีกลางก็ดีต้องเอ็กซเรย์ลงไปครับเพราะยังไงก็ตามกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติยังจะต้องอยู่ต่อไปเพราะว่าจากการประเมินมีไม่ผ่านแค่ด้านที่1ด้านเดียวนอกนั้นก็ผ่านอีกทั้ง4ด้าน5ด้านนะครับคะแนนเฉลี่ย 3.5 ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องปรับปรุงท่านประธานครับจึงขอฝากนะครับ สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติอยากฝากท่านผู้ที่มาชี้แจงว่าให้โน้ตตัวโตๆไปหน่อย ว่าสมาชิกวุฒิสภาซึ่งสัมผัสกับประชาชนนะครับผมเป็นผู้แทนราษฎรมาก่อนเรื่องของชุมชนและของหมู่บ้านผมลงลึกอยู่ทุกสัปดาห์ ตรงนี้มีปัญหาจริงๆท่านประธานครับว่าขั้นตอนการบริหารเงินเหล่านี้นะครับทำยังไงมันถึงมีข้อที่ประเมินแล้วไม่ผ่าน ทำไงถึงจะทำให้ประชาชนเข้าถึงกองทุนนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยท่านประธานครับกองทุนนี้ผลการดำเนินงาน ไม่สามารถเป็นไปตามตัวชี้วัดลดลงจาก ปี 2565 คิดเป็นร้อยละ 23.0 ท่านประธานคิดดูสิครับถ้าหากว่ากองทุนใดก็ตามนะครับได้มีการลดลงขนาดนี้เนี่ยมันก็เป็นปัญหาแน่นอนที่ว่าเราจะต้องดูแลให้เป็นไปตามคุณภาพของกองทุนต่อไปเพื่อจะได้ให้กองทุนเหล่านี้มารายงานในปีต่อไป อันนี้เป็นงบปี 66 แต่ถ้าของปี 68 หรือ 67 ก็อยากให้มันดียิ่งขึ้นและข้อสังเกตที่เราฝากในวันนี้ไม่ว่าจะของท่านวุฒิสมาชิกท่านใดก็ตามอยากให้นำไปสู่การปรับปรุงและท่านไม่ต้องเกรงใจครับท่านโน้ตบอกเลยกองทุนหมู่บ้านผมติงไป กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติผมติงไปนะครับแค่2กองทุนเอาทั้งที่ผ่านแล้วก็คือสปสช.และที่ไม่ผ่านคือกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติเพื่อจะนำสู่การแก้ไขปรับปรุงครับท่านประธานครับวุฒิสภาเราติเพื่อก่อเพื่อจะได้เกิดประโยชน์ในปีงบประมาณหน้าครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ